เดี๋ยววันนี้จะพากินเนื้อย่าง เนี่ยเป็นเนื้อวากิว เอ ห้า คัดพิเศษเลยนะ
ใครที่เป็นสายเนื้อห้ามพลาดนะคะ เนื้อเขาแบบพรีเมียมจริงๆอ่ะ จะสังเกตว่ามันจะมีแบบไขมันแทรกลายสวยมาก
แล้วก็เป็นราชาราชินีแห่งเนื้อ คนที่กินเนื้อน่าจะต้องชอบสุดๆ เราจะได้ชิม
กินอันนี้ด้วยไหม
อันนี้ป้ายลูก
ไง
เราห้ามไปกินอะไรกับโม่แน่นอนเพราะว่าแย่งกัน
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ
สวัสดีครับซูโม่ครับ
ไข่ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอร่อยรีวิว
สู่ช่วง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านปิ้งย่างที่เราเล่าให้ฟังว่าจะพามาทานแล้วนะ
ร้าน
ใช่ค่ะกับร้านนี้นะคะ Sabu Yakiniku
นิกุค่ะ
ที่นี่เขามีเนื้อย่างพรีเมียมหลายรายการเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะมีเมนูอะไรที่แบบอยากกินบ้าง
ว้า ว โอเคค่ะ
กันเลย
ไปกันเลย ไปเลยค่ะ
ว้าว
น่ากินมากไหมคะ
น่ากินครับ
จะบอกว่าร้านนี้นะพี่ไผ่เขาเป็นเนื้อพรีเมียมนะที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นที่เมืองอะไรนะ
อืม
โอบานาซาวะครับ
และเมืองนี้นะคะเป็นเมืองหนึ่งในจังหวัดยามากาตะขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีการเพาะพันธุ์วัวที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเลยค่ะเขาบอกว่าเนื้อวัวนะคะจะมีความนุ่มพิเศษมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะได้ลองทานกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยว่าแต่ละเมนูนะคะจะรสชาติเป็นยังไงบ้าง อยากกินหรือยัง
อยากกินแล้ว
พร้อมค่ะ
ลอง
เย้ จานแรกของเรานะคะก็จะเป็นเนื้อริบอาย เอ ห้า ค่ะทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีแบบไขมันแทรกลายสวยมาก
นี่เป็นพรีเมียมนะ มีที่นี่ที่เดียวด้วย
ได้แล้วได้แล้วต้องเอาขึ้นแล้วแหละเดี๋ยวจะไหม้นี่
ว้าว
นี่ต้องบอกเลยเนาะว่าถ้าใครสายเนื้อนี่ห้ามพลาดร้านนี้นะอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งค่ะทุกคนเขาบอกว่ามีซอสมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นการทานเนื้อของที่นี่นะคะไม่ต้องจิ้มเพิ่ม
ไม่ต้องใส่ซอง
จัดเลย
อ้าว อืม
เป็นยังไงคะ
เนื้อนุ่ม
นุ่มเนาะ
อร่อย
และจานนี้โอ้สวยงามมากเลยนะคะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าโทคูโจคารุบิค่ะทุกคนดูลายเนื้อเขาของเขาซะก่อน
ค่ะสำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อนะคะ ที่นี่ก็มีทั้งไก่ทั้งหมูพรีเมียมนะคะ ที่หมักซอสนะให้เราได้เลือกทานเลยนะคะ อ่ะระหว่างรอหมูสุกเต้นเร็วให้ยี่สิบบาทนะ
ร้อยหนึ่ง
อ่ะร้อยนึงพี่ไผ่ให้ร้อยนึงเลยนะ
พันหนึ่งอะพันหนึ่งถ้าเต้นนะโกโกวา
โอเค ได้จริงนะพี่ไผ่ เออเออเออเพื่อนเงินพันจนเกวะ ทุกอย่างจะเป็นตำนานตลอดไป
โดนอะไรหรือเปล่าไม่ให้เงิน
<laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวมามีให้มามีให้นะคะ
ทุกคนมาแล้วต้องโดนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการรวมกันระหว่างเนื้อห้าชนิดค่ะ
ห้าอย่างนี้นะคะ เรียกว่าสายเนื้อเนี่ยห้ามพลาด แล้วก็เป็นราชาราชินีแห่งเนื้อ
เนื้อเขาไม่ต้องสุกมาก ขึ้นมาเลยแล้วแล้วก็รอมันแบบเย็นนิดนึงทุกคน
นี่เกิดการแย่งชิง
เออขโมยเนื้อ มีคนแบบแย่งเรากินทุกคำเลยอะทุกชิ้นเลยอะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยต้องทำไง
อร่อย
แล้วก็ถ้าใครอยากมาทานนะคะ ร้านเปิดทุกวันโดยที่เปิด สอง รอบค่ะ ก็คือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ห้าโมงถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
และที่สำคัญค่ะ มีโปรโมชั่นส่วนลดของแอปอร่อยเนี่ยก็จะมีอร่อยคอยนะ ที่สามารถใช้แทนเงินสดเป็นคูปองส่วนลดนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยทานอาหารได้ในราคาพิเศษกว่าใครเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหลายร้านนะคะ ไม่ได้มีแค่ร้านนี้อย่างเดียวนะคะ แถมยังโหลดง่ายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ค่ะ
ไปโหลดกันเยอะนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วคุณก็จะได้ใช้คูปองนะคะ เป็นส่วนลดในร้านอาหารที่เราชื่นชอบในราคาที่แบบเบาๆ แต่อร่อยแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ
จะบอกว่าพิเศษกว่าทุกที่เลยนะ
ใช่
สำหรับใครที่ชอบทานเนื้ออย่าลืมมาทานร้านนี้นะครับ
กับร้านซาบุยากิ
ยากินิกุ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย